ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมวอลเลนจูสนะครับ วันนี้เรามากันกับแบบ Anime Crossover Defense ครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการสอนเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับจะเห็นได้ว่ารหัสนี้ของผมเนี่ยโอ้โหเพิ่งเวลหนึ่งเลย อี เอ็กซ์ พี ก็ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ เพราะงั้นเราจะมาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยครับ มาเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าอย่างแรกว่าผมเริ่มรหัสใหม่เนี่ยผมจะทำยังไงบ้างที่แบบทำให้แบบว่าเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ เกมนี้ไม่เล่นยากเลยครับ ไม่ต่างจาก Tower Defense เกมอื่นๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาใส่โค้ดกันก่อนเลย ผมจะแนบโค้ดไปตรงนี้ ก็นะครับ ตอนนี้เรากรอกโค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำได้เพชรมาทั้งหมด ห้าพัน เพชรนะครับ แล้วก็มาดูใน Inventory ครับ ผมยังได้ตัวของตัวนี้ Crystal Helix นะครับ Crystal Helix คืออะไร Crystal Helix คือเอาไว้สุ่ม trait นี่ไว้เขียนบอกไว้ตรงนี้
ตัวของ Crystal Helix ตัวนี้จะใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นเพื่อสุ่ม trait หนึ่งครั้งนะครับ
ต่อไปเป็นไอเทม อี เอ็กซ์ พี สำหรับใส่ตัวละครครับ แล้วก็เป็น แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น Legendary Orb ครับ เอาไว้ลงหา Artifact ราเมงเอาไว้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ครับ อันนี้ก็ไว้ลงหา Artifact ครับ เป็น Rift Orb แบบระดับกากกว่านี้ ต่อไปก็เป็นไอเทม อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันครับ มาได้เวลาสุ่มกันแล้ว ตอนนี้เป็นตู้เรงโงคุ โอ้ มันมีทั้งสตีฟเลยครับ ตัวละครนะครับที่ผมมอง อู้ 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 ผมได้เรงโงคุแล้ว โอ้ ได้เร็วมากเลยนะครับ ก็สิบโลแรกก็ได้ตัวแล้ว เห็นไหมครับว่าได้ตัวเนี่ยไม่ยากเลยครับเนี่ยตัวก็นะครับ โอ้ ผมเปิดตู้เสร็จแล้วผมได้เรงโงคุมาเลยตั้งแต่เวลหนึ่ง ใส่ตัวละครก็กด equip แล้วก็มายัดเข้าไปตรงนี้นะครับ นามิผมก็จะใช้ผมก็ไว้ตรงนี้ ดักเวเดอร์ แล้วก็นะครับผมก็จะเปิดตู้ต่อเพราะว่าผมยังอยากได้สตีฟอยู่ ต่อตัวละครนะครับที่ทุกคนควรจะหานะครับระดับที่แบบว่าไม่ต้อง mythic นะก็ตัวเป็นตัวของสตีฟนี่คือตัวบ๊อบ มีตัวของนี่ครับนะอ่าบูมาใช่บูมาบูมาจะเป็นกับเรามากและตัวของบัตเตอร์ไฟชิโนบุก็โอเคครับถ้าได้มา เกี่ยวกับ Collection เมื่อเราสุ่มตัวละครเนี่ยครับจะมีในส่วนของ Collection ตรงนี้ Collection คืออะไร Collection คือเป็นสะสมการได้ตัวละครครั้งแรก เมื่อได้ตัวละครครั้งแรกแล้ว สิ่งเราจะได้กลับมาก็คือเพชรหนึ่งตัวให้หนึ่งร้อยเม็ดเท่ากันแถมให้ที่สุ่มด้วยนะ เพราะงั้นสุ่มตัวแล้วอย่าลืมมาเก็บตรงนี้กันด้วย ว่ารอบนี้ผมได้สีม่วง ไม่ได้สตีฟแน่เลย อ่ารีบกดข้ามไปเลยนะครับ มันไม่ได้สตีฟผมจะกดต่อเออมันไม่ได้สตีฟแล้ว ผมอยากได้สตีฟเอาสตีฟจะเอาสตีฟครับแล้วก็สำหรับตัวสีฟ้านะครับ ตัวที่หน้ามีไว้นะครับ ก็คือตัวของนามิ แล้วก็เป็นตัวของซันจิแต่ผมหาไม่เจอว่า น่าจะตัวนี้ปะคิ้วม้วน ใช่ น่าจะตัวนี้แหละต่อมา น่าจะเป็นโลสุดท้าย โอ้ ผมได้ทองแล้ว ผมหวังว่ามันจะเป็นสตีฟนะ ผมหวังว่ามันจะเป็นสตีฟ โอเคผมได้สตีฟมาละ ถือว่าเป็นการเริ่มที่โอเค ถือว่าค่อนข้างดีเลย ผมมีตัวของสตีฟ มีมีซันจิแล้ว โอ้มันตัวที่ผมอยากได้จะได้ครบหมดแล้วนะเนี่ย โอเคผมว่าผมจะได้ตัวที่ผมอยากได้ครบหมดแล้วตัวของตู้นี้ ก็ เรามาดูในส่วนของตู้อีกทีนะครับ ตู้เนี่ยจะมีระบบของการการันตีด้วยก็คือ ใน ห้าร้อย ครั้งเนี่ยยังไงเราก็ต้องได้ตัวระดับ mythic แน่อยู่แล้ว แต่ว่า ตัว mythic เนี่ย ตู้เนี่ยจะเป็นระบบ rate up ก็คือช่วงทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตัวระดับ mythic ตรงนี้จะมีการถูกสุ่มออกมา เอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออก ในส่วนของ mythic ให้ออกมาเป็นตัวนั้น แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ออกก็เท่าเดิมก็คือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่าเดิม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกตัวนั้นจะมากขึ้น อย่างเช่น ในโงคุของผมออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอกาสออกเยอะมากสำหรับตัว mythic แต่ตัวอื่นแค่ สิบหกจุดหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งออกได้น้อยกว่า แต่ก็โอกาสหลุด rate บ่อยมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่เรงโงคุทุกตัวอื่นที่อยู่หน้าตู้ก็คือตัวที่ถูก rate up มาแล้วมันจะออกง่ายกว่า เพราะงั้นให้รอเปลี่ยนตู้ก็ได้ ถ้าคิดว่าจะออกไม่ได้ แต่ส่วนบูม่าผมไม่เคยเห็นมันออกมาเลย เพราะงั้นผมจะหาบูม่าเปิดแม่งไปเลย โอเค นั่นแย่มาก มันได้สีม่วง ตอนนี้นะครับผมมีตัวละครที่อยากจะใช้แล้ว แต่ว่ามันมีตัวซ้ำเยอะมาก ผมควรจะทำยังไงดี ผมควรจะอย่างแรกนะครับเมื่อเราได้ตัวละครซ้ำๆมาเยอะๆเนี่ย ผมควรจะมาดูว่า ตัวไหนของผมเนี่ยมีพลัง power เยอะที่สุดในของตัวนั้น อย่างเช่น Harry Potter ผมว่าตัวนี้จะมีพลังเยอะสุดนะ ผมก็ล็อกไว้ ในส่วนของเอเลน ตัวนี้เยอะกว่าล็อกไว้ ตัวละครเนี่ยตัวของ power ที่สุ่มออกมาเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน อยู่แล้วนะครับ มันจะมีการสุ่มเป็นค่า stat นั่นแหละ stat พื้นฐานก็จะถูกสุ่มไปด้วยเหมือนกัน ซึ่ง stat พื้นฐานเนี่ยยิ่งเราเลเวลรหัสเยอะเนี่ย ตัวพวกนี้ก็จะมี power ที่ออกมาเยอะกว่าอยู่แล้ว ซึ่งถ้าได้ตัวที่ถ้าเราปั้นไปแล้วจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมล็อกตัวละครที่ผมอยากใช้ อยากจะเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาวิธีการเพิ่มเวลตัวละครเนี่ย วิธีเพิ่มเวลเนี่ยครับผมสามารถกดที่ตรงนี้ในการ feed แล้วก็ให้ อี เอ็กซ์ พี กับตัวละครได้เลย ตัวที่ผมล็อกไว้ก็จะไม่ถูกเอามาใช้เพราะว่ามันล็อกไว้ โอเคนะ ตอนนี้ผมอัพตัวของสตีฟเรงโงคุที่ผมจะต้องใช้เป็นตัวหลักแล้ว เอามา อย่างที่ผมบอกไปว่าอู้ถ้าเกิดว่าผมเล่นไปสักพักแล้ว มันมีตัวใหม่ของตัวซ้ำเนี่ยที่มัน power มากกว่าผมจะทำไง อย่างเช่น Harry Potter ตัวนี้ นะผมมี Harry Potter ตัวที่ร้อยสิบผมมันปั้นมันมาแล้ว แต่ว่า ผม ได้ตัวใหม่ที่ดีกว่า ผมก็มาดูว่า โอ้ อย่างเช่น Harry Potter ตัวนี้ตัวร้อยห้า ผมก็สามารถโยก stat ร้อยห้ามาไว้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็จะมี stat ร้อยห้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็มาเป็นส่วนของ trait นะครับ ส่วนของ trait ก็คือ passive ที่ทำให้ตัวละครเราเก่งมากยิ่งขึ้น สามารถใส่ได้ตัวหนึ่งช่องแอะแอะแต่ว่า แต่ว่าตัวละครเนี่ยยังมีระดับที่เป็นระดับของ Shiny ที่ทำให้ใส่ trait ได้ สอง ช่อง นอกจาก Shiny แล้วยังมีตัวละครที่เป็น Primal ตัวละคร Primal จะมีค่า stat ที่สูงกว่าตัวละครระดับธรรมดา ซึ่งตัวละคร Shiny กับ Primal ได้จากไหน ก็ได้จากสุ่มตู้ปกติเนี่ยแหละครับ แต่ว่าต้องโชคดีหน่อย ถ้าหากว่าเราดวงไม่ดีเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ยังมีในส่วนของ Battle Pass ที่จะทำให้เราได้ทั้ง Shiny และ Primal มา ก็คือใน Battle Pass Level สี่สิบห้า จะให้ตัวของไอเทมที่ทำให้เราเปลี่ยนตัวละคร Mythic เนี่ยให้กลายเป็น Primal กับ Shiny ได้ แต่ต้องซื้อ pass ด้วยนะครับ ถ้าจะเอาตัวของอันนี้ นอกจากนี้ครับ pass ของเกมนี้ครับให้ของแบบคุ้มมากๆครับ ตั้งแต่เพชรที่สุ่ม trait EXP ตัวละครตอนเวลห้าเนี่ยจะได้ตัวละคร Legend ด้วย ถ้าต้นเกมยังไม่ได้ Mythic ตั้งแต่ต้นเนี่ยเวลสิบก็มีการแจกตัว Mythic ด้วยเช่นกัน แล้วก็มีตอนเวลสิบห้าแจก Artifact แล้วก็ตอนเวลสี่สิบแจกโบลี่แล้วก็โบลี่ Shiny ถ้าซื้อ pass นะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มเวลเนี่ยก็ทำ quest ประจำวันประจำสัปดาห์แล้วก็ quest ประจำเดือน ก็จะให้ EXP มาในการเพิ่มเวลนี่อย่างเช่นอันนี้ผมทำเสร็จแล้ว ผมก็รับ quest โอ้ตอนนี้ผมเวลห้าแล้ว ผมก็สามารถรับรางวัลได้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ผมได้ตัวของบูมามาช่างโชคดีจริงๆเลย ต่อมานะครับ ก็นอกจาก Battle Pass แล้วยังมีตัวของกล่องของขวัญตรงนี้ที่จะเพิ่มขึ้นตามเวลสามารถรับของได้ ซึ่งเวลสิบก็ให้ตัว Legend โดยสิบให้ตัว Mythic อ๋อมันกดกากบาทไม่ได้ต้องกดของขวัญปิดนะ นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของ quest ประจำวัน ก็คือ quest ที่จะรีทุกทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ ก็มาทำไว้ก็จะได้ตัวของเพชร อย่างเช่นนี้ผมทำไป สาม อันแล้ว เมื่อกดก็ได้ สามร้อย เพชร ผมยังเหลืออีก สอง อัน ถ้าผมทำได้ผมจะได้เป็น ห้าร้อย ได้เพิ่มอีก สองร้อย แล้วก็ได้ที่สุ่มมาด้วย ก็นะครับเรากลับมาในส่วนของ trait เหมือนเดิมนะครับ ผมอยากจะสุ่มให้ตรงเลยคุแต่ว่า buff มันมีเยอะมากเลยผมแล้วพี่ผมไม่รู้ว่า buff ไหนทำอะไรได้บ้างได้ ผมจะนั่งอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ ตัวของ Strength จะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของ buff speed จะเพิ่มความเร็วการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์
buff range เพิ่มระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือในส่วนของ buff ระดับ rare นะครับ ต่อมาเป็น buff ระดับ epic ขึ้นมาแล้ว Strength ระดับ epic ให้ damage สิบเปอร์เซ็นต์ speed ระดับ epic ให้ speed สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ range ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาครับเรามาส่วนของ buff ระดับ Legend นะครับ ก็มี สาม อันเช่นกัน buff Radiant ให้ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อู้แรงมากเลย buff Hawkeye ให้ระยะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ buff Supersonic ให้ speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาเป็นระดับ Mythic นะครับ โอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ มี สาม อันเช่นกัน Light Speed นะครับ ให้ความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Nano Machine ให้ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Innovator สำหรับตัวที่สร้างเงินนะครับ จะสร้างเพิ่มได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่าอัพเนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ speed เพิ่มเป็น สิบ นะครับ ต่อมาเป็น buff ระดับ Impossible นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดสอง นะครับ ซึ่งยากมากๆ อย่างแรกเป็น buff ซี อี โอ นะครับ buff ซี อี โอ จะเพิ่มการสร้างเงินเนี่ย สามสิบ เปอร์เซ็นต์ ค่าก่อสร้าง ยี่สิบห้า ระยะ สี่สิบ damage ยี่สิบ speed สิบ นะครับ ต่อมานะครับ buff Doppelganger นะครับ เพิ่ม unit ตัวนั้นวางเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed เพิ่มเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าอัพถูกลง สิบเปอร์เซ็นต์ Omnipotent เพิ่ม damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed และระยะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า unit ตัวนั้นสามารถวางได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ผมเรียกว่า unique แล้วกัน โอเค ผมอยากได้ buff ให้กับเรนโงคุผมจะมาสุ่มให้มันกัน ซึ่งผมจะมาให้ดูระบบของการสุ่ม buff ด้วย ผมได้ตัวของ speed ผมก็เก็บไว้ก่อน เพราะผมยังไม่มี buff อะไร เพราะสุ่มต่อ โอ้ รหัสนี้มันโชคดีจริงๆเลย โอ้ผมได้ buff Nano Machine โอ้นั่นดีนะ แต่ว่า อืม ถ้าผมสุ่มต่อผมอาจจะได้ Omnipotent ก็ได้ ด้วยความโลภนั้น ผมเลยกดต่อไป อ่า นั่นแย่จัง ผมอยากได้ buff ที่ดีกว่านี้ แต่ว่าผม save ไว้แล้ว เพราะงั้นผมสามารถกดปฏิเสธได้ ผมก็ยังเก็บ buff อันเก่าไว้ได้อยู่ ต่อมาก็มาในส่วนของการ rank up ตัวละคร การ rank up ตัวละครก็คือการ buff stat พื้นฐานของตัวละคร อย่างเช่น ผมต้องใช้แร่ตัวนี้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับเรนโงคุ สามเปอร์เซ็นต์ในการอัพ rank ต่อไป แล้วแร่ตัวนี้หาได้จากไหน เมื่อคุณเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้เขาจะบอกว่าเราได้จากไหน อย่างเช่น แร่อันนี้ได้รับจากโลกหนึ่งด่านที่สอง เพราะงั้นผมต้องไปเล่นด่านนั้นเพื่อจะเอาแร่อันนี้มา ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของประตูม่วงๆตรงนี้ที่เราเข้ามา ก็จะ warp มา ในส่วนของห้องนี้ ห้องนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ Unit Ascension ครับ Unit Ascension คือการทำให้ตัวละครระดับ Legend ระดับต่ำกว่า Mythic เนี่ยให้กลายเป็น Mythic ด้วยการเอา Mythic สองตัวไปยัด ซึ่งการเอามายัดในบูมาเนี่ยดีมากๆ มันจะทำให้บูมาสามารถผลิตเงินได้เพิ่มขึ้น ต่อมานะครับในส่วนของ Prestige Prestige คือการเอาตัวละครเนี่ยเวลหนึ่งร้อยของเราเนี่ยเอามาจุตินะครับ การจุติของเกมเนี้ยใช้ Matrix Module เนี่ยเราก็จะให้เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะทำตรงเนี้ยจะไปถึง Prestige ห้านะครับที่จะเป็น max ของมันก็คือเพิ่ม damage ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้ต่อมาเรามาเหลืออีกที่หนึ่งนี่นะก็คือในส่วนของ Rift Rift มีทั้งหมดสองอันนะครับตอนนี้ Rift อันแรกเป็น Challenge Rift นะครับ Challenge Rift คือการลงด่านไต่หอคอยไปนะครับแล้วทำไมมันไม่โหลดเนี่ยมันคือการลงด่านไต่หอคอยไปนะครับเพื่อเพื่อเอาเพชรเอาของต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้พวกของอัปเกรดต่อมาในส่วนของ Artifact Rift Artifact Rift ก็คือการลงด่านเพื่อหา Artifact นั่นแหละการที่จะลงด่านได้ขั้นต่ำเนี่ยเราต้องใช้ Rift Orb ทั้งหมดสามอันแต่ว่าเพื่อที่ให้ลงของสูงสุดเนี่ยเราต้องใช้ Rift Orb ระดับ Legend เนี่ยสามอันแล้วก็ใช้ Rift Orb ธรรมดาเจ็ดอันบวกเข้าไปทำให้เราสามารถลงด่านได้ของดีได้ แล้วก็เอามาอัปเกรดได้ตรงนี้เลยนะครับทีนี้นะครับรหัสนี้มันยังไม่มี Artifact อะไรเลยเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีมานั่งรีวิว Artifact ทีละชิ้นเลยนะครับ ก็ในล็อบบี้ก็น่าจะหมดแล้วเพราะงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือตอนนี้ยังมีแค่นอกจาก Rift ตรงนั้นแล้วก็ลง Artifact ก็จะเป็นโหมดธรรมดาโหมด story แล้ววิ่งเข้ามาประตูตรงนี้ ก็จะมีให้เราเข้าไปแล้วก็เลือกสร้างด่าน ตอนนี้นะครับด่านมีทั้งหมดสี่ด่านนะครับแล้วก็แต่ด่านก็จะมีสาม stage เหมือนกัน พอได้ลง story นะครับ stage หนึ่งเนี่ยมีสิบห้า wave stage สอง สิบห้า wave แต่ว่า stage สามเนี่ยมันมียี่สิบห้า wave นะครับ แล้วก็ Infinity ก็คือโหมดที่ลงต่อไปเรื่อยๆกว่าเราจะแพ้นะครับซึ่งแต่ละ stage เนี่ยจะมี one time reward one time reward ก็คือใน stage นั้นเนี่ยเราสามารถได้รับของชิ้นนี้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็ drop reward ก็คือไอเทม drop ที่สามารถ drop ได้ทุกครั้งแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกชัดเจนนะครับ ก็คือไอพวกแร่ที่จะไปอัปเกรดตัวละครนั่นเอง เพราะงั้นผมพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เข้ามาสู่ด่านนะครับ เมื่อเราจะเริ่มเรากด yes ไป ศัตรูเนี่ยจะออกมาตามทางนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเพื่อเข้าไปในบ้านของเรา หน้าที่ของเราก็คือการวางตัวละคร unit ดักไว้ไม่ให้มันเข้าบ้านนะครับ ผมวางไปปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมออกไปตี อ่า เมื่อเราจบ wave ก็จะถามว่าเราอยากจะไป wave ต่อไปไหม ผมกดไป ศัตรูก็จะถูกส่งออกมานะครับ แล้วเดี๋ยววางนามิเพิ่ม ปกติเกม Tower Defense ก็จะมีให้อัปเกรดให้ขายอะไรนี้ แต่ว่าทำไมเกมนี้มันถึงมีอัปเกรดสองทางล่ะ อัปเกรดสองสายเนี่ยเป็น mechanic เฉพาะของเกมนี้นะครับ ที่จะให้เราเลือกว่าเราอยากจะอัพสายไหน ซึ่งแต่ละสายเนี่ยจะทำให้โจมตีไม่เหมือนกัน มี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อย่างเช่นนามิ ผมอัพไปขั้นล่างสองครั้ง ขั้นล่างจะทำให้เมื่อเราตีมอนศัตรูเนี่ยจะทำให้บวกเงินสองหน่วยเมื่อตีตายนะครับ นามิข้างบนเนี่ยจะทำการ buff crit damage แล้วก็โอกาสติด cri เพิ่มระยะให้กับเพื่อนที่อยู่ในวงของนามิ ซึ่งตัวของบูมาก็เช่นกันครับ เป็นตัวเงินเลือกอัพได้สองสายครับ เราสามารถอัพสองสายพร้อมกันได้ไหมก็อัพได้มากสุดแค่เท่านี้ครับ เมื่อเราอัพอีกขั้นหนึ่งไปถึงขั้นสามเนี่ยมันก็จะปิดล็อกไม่ให้เราอัพอีกสายหนึ่ง ก็ต้องแล้วแต่ทุกท่านนะครับว่าจะเลือกใช้สายไหน สายบนเนี่ยจะให้เงินเยอะกว่ามากๆเลยนะครับ แต่ว่าจะใช้เงินอัพแพงมาก ซึ่งไม่เหมาะกับ สิบห้า wave อย่างนี้ เพราะงั้นผมจะอัพสายล่าง ก็ปล่อยไปครับเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ย พอเล่นไปถึงจุดหนึ่งแบบโอ้ต้องมานั่งคอยกด next wave ทุกครั้งเลย น่าเบื่อจัง ผมกดตรงตั้งค่านี้ จะมีให้ติ๊ก auto skip wave มันก็จะต่อจากนี้มันก็จะคอยกด yes ให้เราตลอด เราก็ไม่ต้องมานั่งกดเอง ทีนี้เนี่ย เมื่อเรารู้อย่างว่าเราพร้อมแล้ว เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเร่งความเร็ว การเร่งเนี่ยจะทำให้ศัตรูเดินออกมาเร็วขึ้น เราตีเร็วขึ้นด้วยเช่นกัน ทำให้เกมนี้จบเร็วขึ้น อ๋อเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ผมได้บูมามาด้วย เกมนี้นะครับ สามารถ drop ตัวละครได้นะครับ drop ตัวของ Legend แล้วก็ตัวของ Mythic แต่ผมไม่เคยได้ตัว Mythic มาก่อน โอ้ drop เพชรด้วย วิธีการจะ level up ของเกมนี้ก็คือ ศัตรูเนี่ยจะสุ่ม drop อี เอ็กซ์ พี มา เมื่อเราตีศัตรูตายเนี่ย ถ้าเราได้ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะเข้าตัวเราเลย ผมไม่ผมถึงเอาตัวของซันจิมา ตัวของซันจิทำอะไรได้ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ซันจินั้นสามารถเอามาทำเป็นตัวเงินได้ด้วยเช่นกัน ก็คือขั้นสุดท้ายของซันจิเนี่ยจะทำการเปิดร้านราเมงแล้วเมื่อลูกค้ากินเสร็จเราก็จะได้เงิน นอกจากนี้นะครับ ระหว่างก่อนที่จะเป็นขั้นนั้นซันจิเนี่ยจะคอยเสิร์ฟอาหารให้กับตัวละครเพื่อนเรานะครับ จะทำให้ตัวนั้นมี damage แรงขึ้น โอเค ตอนนี้ wave สิบห้าแล้ว wave สิบห้าจะเป็น wave สุดท้ายก็จะมีบอสพุ่งออกมา แต่ว่าบอสไม่น่าออกมาได้ เพราะว่าตัวผมค่อนข้างเก่งทีเดียว โอ้บอสมันตายเลย โอ้ก็นะครับ ตอนนี้จบด่านเรียบร้อยแล้ว ผมได้ของมาเต็มเลย โอ้ผมได้แร่ legend ผมได้แร่ โอ้ ถือว่าตานี้โชคดีมากๆ เราจะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน ต่อมานะครับ ก็ไปดูในส่วนของ shop กันนะครับ ส่วนของ shop ก็คืออย่างแรกเป็น Pilot Pass Pilot Pass ก็คือเป็นคล้ายๆบัตรเดือน จะคอยให้ตัวของแร่เราทั้งหมด เก้าสิบ อัน ให้ที่สุ่ม สอง อัน ก็เมื่อเก็บสะสมครบ หนึ่ง เดือนเนี่ยจะได้ทั้งหมด สามพัน แร่นี้ แล้วก็ได้คริสตัลตรงนี้ หกสิบ ต่อมาเป็นการใช้คริสตัลตัวนี้แลก Rift Orb เอาไว้ลงหา artifact ได้ Bundle อ๋ออันนี้ให้รับฟรีอย่าลืมนะครับ รับฟรี ใช่ทุกวัน ต่อมานะครับก็เป็นการใช้ Robux แลก currency ของเกมนี้ก็คือตัวของ Star Shard หรือว่าจะใช้ตัวของ Robux แลกเป็น gem หรือว่าใช้ Star Shard แลกเป็น gem ก็ได้เช่นกัน ต่อมานะครับในส่วนของ วี ไอ พี ว่ามันจะมีในตัวของแม่เหล็กที่จะคอยดูดของ drop ของเรา เราไม่ต้องไปยืนชิดๆมอนตลอดก็ได้ แล้วก็ Display สาม unit ก็คือ ตัวละครที่วิ่งตามเราเนี่ย จะโชว์ สาม ตัว แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ Summon Discount ก็คือเมื่อเราสุ่มเนี่ย จะใช้เพชรน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับ ส่วนสุดท้ายส่วนของ Battle Pass ก็คือตัวนี้ ก็คือการซื้อ Premium Pass นั่นเอง Premium Pass เนี่ยสามารถใช้แร่ตัวนี้ซื้อได้ สองพัน แร่ แล้วก็ใช้ Robux ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็คุ้มมากๆนะครับ pass นี้ ถ้าใครอยากจะเล่นระยะยาวก็ผมแนะนำว่าเติมเลย ซึ่งรหัสนี้ผมก็น่าจะเติมเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่น Anime Crossover Defense ก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของช่อง หากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ตกหล่นพลาดไปก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะเอามาปักหมุดไว้ให้ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้สามารถอ่านต่อได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ